คือคุนผูผ้โหดคุณะธรรมคุณพระสงขอโอกาสขอ,อการนมันสการพระพุทธคุณญาธรรสมบูรณ์สิริปัญ,ญโยที่เึก้ซาคณะอาัปสแขงสวรรณเขตเจ้าอาธิการวันใหญ่สยพูมมาลามถูกเป็นองค์ประธานขอจเจริญพรท่านเพลงมาจันทีละน้องวันหน้าอวการปกครองเมือง จเจริญพรทานอุษา ح, ผมมาวันประธานเยาวลาวสังสารเมืองน้องที่ได้มาเป็นประทานผ่ายคารวะในโครงการห่วใจต่างไทยหนาวหมอกไม่อุ่นสงางหอยยิ้มแลว้วก็ขอจเจริญสุขจเจริญธรรมสบายดีผู้อ,ออกไม่ออกออกตนศรัทธาาติโยมผู้มีจิตใจอันเป็นบุญกุศลทูกคนทุกท่านลำดับต่อไปพระน้อยอาตามาพระอาจารย์สรีทนวิสุทธิสีเบตี อขออนุญาตขึ้นเก่า,าความเป็นไปเป็นมาหลักการเหตุผลจุดประสงค์ในการจัดตั้งโครงการหวมใจต่านไฟหนาวมอไม้มอ,อุ่นสังหอยยิ้มในเทอนี้ก็หลักการละเหตุผลเมืองนองอยู่อ้อมหอบโดยภูเขาป่าไม,ม้มีแม่นำ้ำเซนนองไหลหลอกตัวเมือง กับภูเขาถอดเ่ามาจากอินเดียเวียดนามเมืองน้องนี่เป็นเมืองเนีน้อยที่ปิดตัวเองมาอย่างซานานมีสุมโซนเผ่าผู้ไทยสะพอในขอเขตตัวเมืองเท่านั้นส่วนหมู่บ้านส่วนหมู่บ้านรอบๆนอกตัวเมืองเป็นหมู่บ้านงาส่ชนเผ่าพื้นูเกือบทั้งหมดเมืองน้องดินแดนผู้ไทยสุดปลายดินแดนลาวที่ยังบ่เป็นทีเปิดเผยบ่หูจับของภัยหลายคน สสประชาชนชาวบ้านส่วนใหญ่ในกรุงเทพมังองมีอาศีพเพไหายเห็ดสวนปลูกพางเลียงซักหากินอยู่ตามธรรมชาติและกายังมีรายได้หน่อยยังขาดเกลินระย่างเพจหายประสบปัญหาในการดำเนินชีวิตโดยเฉพาะแมนอยู่ในโซนฤดูหนาวยังขาดแทนผ้าห่มเสื้อผ้ายหาหักษารโรคอาหารตลอดจนถึงอุปกรณ์การเทียนสิ่งของจำเป็นต่าง,างๆก็ยังขาดเกินหลาย เพราะฉะนั้นทางการอาสงบัญใหญ่สัญญปูมมีผลิตพระ,ระคุณญาฐานสมบูรณ์สิริปัญโยอ่าตนตัวของขนาน้อยอาจารย์สิีทนวิสุธิเมทีพร้อมด้วยผ้าทรงองค์สัมเณน,นตลอดจนถึงออกตนสถานญาณโยมทั้งหลายจึงได้พร้อมเพียงใจกันจัดตั้งโครงการขวมใจตัณไพานาวมอกไมอุ่นสังห้อยยิ้มจึงได้เปิดหับบริจาคเสื้อผากนหนาวผ้าหม่มอุปกรณ์การเทียนยาหักสาโร และเกิดอ,อุบัตภคบริโภคต่างๆซึ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานในการดำเนินชีวิตเพื่อนําไปแจกย้ายให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนในครงเขตสนุนนบุเมมังองซึ่งการจัดโครงการห่วใจตันไปหนาวหมอกไม่อุ่นสั่งหอยยิบในเท่านี้มีวัตถุประสองค์อยู่ก็คือว่าหนึ่งแม่เพื่อสวยปัญเทาอ่าผู้ที่มีความขาดเพลินผ้าหม่มเสื้อผ้ากันหนาวให้มีใส่ สองเผื่อป้องกันบรรเทาความหนาวเย็นสามเผื่อป้องกันความเจ็บไข้ได้ป่วยที่เกิดจากภัยหนาวในชน่วงฤดูหนาวในโครงการนี้เนาะมีผู้หาผิดชอบอยู่มีประเดชพระคุณญาานสมบูรณ์สิริปัญโยเป็นประธานที่ปรึกษาคณะอตแสวแสงสวรสดเกตเป็นผู้เป็นประธา,า,านโครงการเป็นตัวของข้อน้อยมีผู้อาจารย์สรีโทนวิสุทธิเมธมีผู้ประสานงาน ล้วก็มีะอาจารย์พิมพาวอนมาเจ้าอาธิการวัดรลวัตรัตนาใจสัญญาลามจุนุมเมืองวังเมืองวิลาบุดรีล้วก็มีแมวดาวเวียงเสริมสุขบริษทัททองเที่ยวดาวเวียงเน,เป,นเป็นผู้ประธานในการคนฝายผู้ที่มีใจบุญมาห่วมบริจาคตลอดจนถึงสามาคมกลุ่มหนักธุรกิจบริษทัทหางห้าหงรวมกันเป็นเจ้าภาพ ประธานสมทบกับทางของวก,การปกครองเมืองมีฐานแดงมาจันทินนองเป็นประธานประธานสมทบกับฐานอุตสาภบมาวันประธานเน่ลาสังสารเมืองนองจากการดําเนินการมีรูปแบบก็บคือว่าหนึ่งขน้อยนี่ได้ดําเนินการโครงการมีลักษณะอยู่แบบนี้หนึ่งแะแม่ลงสารวจพื้นที่คัดเลือก หมู่บ้านกลุ่มเป้าหมายที่อยู่ห่างไกลสอกหลีมีความจําเป็นสมควรได้รับการสนับสนุนส่วยเหลือปัจจัยพื้นฐานสอสอบถามความต้องการสิ่งที่จําเป็นต้องใช้ในชีวิตประจําวัน 4. ประสานงานประชาสัมพันธ์โครงการขอความสนับสนุนหาบ,บริจาคเสื้อผ้าอาภรม์เสื้อผ้ากันหนาวเครื่องนุงม่มอุปกรณ์การเรียนยาอสาโรคและเครื่องอุปโ,ปโภคบริโภคต่างๆถึงมีการลงสำรวจพื้นที่ แล้วก็สิ่งที่หาบ,บริจาคมาในเดือนนี้จริงที่ลักลษณ์สำคัญนะเมนผ้าห่มกันหนาวเป็นอันดับหนึ่งผ้าห่มผ้าตุ้มซองมากกเมนเสื้อผ้าสามเครื่องนุงห่มทั้ง้องใหม่ทั้ง,อง้งองที่มือสองใส่สภาพดีสามสี่อุปกรณ์กีฬานิสซอพึ้มเขียนต่างๆ และกะหายาหักซาโลกยาพลาทิปีดีโคเจนดีวัดดีไอดีไข่ดีเย็บทองก็ได้เอามามอบให้ในขณะเวลาสถานที่ก็คือวันอาทิตย์วันที่สองเดือนบางกรนก็คือเดือนนี้แหละปีสองพันสสองสถานที่แม่นเมืองนองก็คือสมโับหอวการเมืองนองเป็นผู้จัดหาสถานที่ที่เหมาะสมและที่จำเป็นขาดคินแต่แท้เป็นโบนห์มาะโครงการ วัตถุประสงค์การจัดโครงการกับเพื่อยากหายชาวบ้านในกรเขตสุนบทที่ขาดเทินมีผ้าห่มมีเสื้อผ้ากันหนาวใส่อยากหายชาวบ้านได้มีผ้าห่มใส่มีเสื้อผ้ากันหนาวใส่เพื่อป้องกันภารรายการหรือวสถานีวิทยุประชาสัมพันธ์ตามมาเม็งบริจาคทางอันเป็นโลกคนจาทานสมบูรณ์เหลตัวตัวของอาตมาเองอยู่ที่วัดใหญ่สยามพงษ์จึงผ่านมากับมีเจ้าภาพเจ้าสภาที่เคิดได้บริจาคพวกกันมา ก็มีไายภูมิมีรัฐคณะนะในนครกระสอนแล้วกับบ้านไกล้เคียงตลอดจนถึงทางเมืองอูนพร,มพรนเมืองพรารไสแล้วก็เมืองวิลาบบุรีก็ได้บริจากสมทบได้สื่อจะภาพจะสถาบก็บมีประเด็จพระพุทธเน่านสมบูรณ์ที่ปรึกษาคณะเอาบุษแล์สวรรค์แเ,เป็นประธ้าวลัก กมากับผ่าจานทิพาบอมาเจ้าิการบดรัตนาใตสยามเราที่สวมมงกุฎผลจะเป็นกุูบฐรนสามมีขอบกัวทานใส่ปัญญาคุทตวงใสหอกหอกขนาดนอยคือสี่อบัวทานสำัญของเงหมอกขนาวเล็นอคือห้าขอบกัวทาน สำราญทรงเสนเียเขุดหมอกะหมกันนาวหาสิบพื้นและก็แจวบอง80สิบครับและก็ผาอัดป่าจำนวนพันอันนขะขบัวถ่านนางบัวหลวงติตูขุดหมอกะหมสิบพื้นพกขบพัวถ่านคำพรในฟงผสุขหาสนะคนกะได้หมอกะหมจำนวน14บพื้น,น,นะน,น,จน,น,นเจ็ดขบร,ดรัวถ่านดรอคำพัน อราเรคำเพชรแม่ภูมิมาลาเขาสง่างห,า,หานได้เดินได้ถวายสุตรยาประจำโคเฮือนจำนวนอยู่ร้อยหาสิบสุดผ้าห่มกันหนาวอะไรกับเสื้อผ้ากันหนาวจำนวนเจ็ดแปดแก๊สโลมูลข่ากว่าสี่ล้านกว่ากี่ครอบครัวท่านนางดาวเวียงสเสลือกุขบริษัททองเที่ยวดาวเวียงเป็นอุปถัมภ์เสื้อผ้ากันหนาว จาเนาะครอบครัวการนั่งวิไลวันการถวงหรือแม่เรียนบริษัทกรองเกี่ยวโดโรเลนถึงการได้อุปธรมอ่าเสือสวรรทวีศัพท์คนกัถวายเสือผามาสองแก๊สไงแถบและการนำปลาสิบสองครอบครัวท่านบุญสู้แมวแต่งสัญญาวงศาเนกับอุปธรรมอุปกรณ์กีฬามีบักบานตลอดจนถึงตะต้มขนมเครื่องกินท้องไส แล้วก็ได้อุปถัมภ์ลดในการแก่เครื่องที่เห็นเนาะการแม่ลดเพิ่นสิบสามอ่าพร้อมด้วยออกต้นหยาดโยมอ่าถั่วแคงสวาเนเขตก็ได้บริจาคเสื้อผ่าเผาเสื้อผ่าแล้วก็ยาหักซาโรค